เรามาดูแล้วว่า ที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับแล้วก็มีการ ตรวจสอบแล้วทางเข้าติดถนนสุขุมวิทนะครับเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับเรามีหลักฐานชัดเจนแน่นอนว่าตรงนี้คือพื้นที่สาธารณะ
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม นายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการ และนายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา คณะทำงานนายกเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่สำนักช่าง และเจ้าหน้าที่สำนักสวัสดิการสังคม ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบแนวเขตพื้นที่บริเวณปากทางเข้า ซอยวัดธรรมสามัคคี ติดถนนสุขุมวิทพร้อมพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ที่ปลูกสิ่งก่อสร้างรุกล้ำ เตรียมทวงคืนพื้นที่สาธารณะ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ส่วนรวม โดยนายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยาได้เปิดเผยว่า สำหรับการลงพื้นที่บริเวณหน้าวัดธรรมสามัคคี ติดถนนสุขุมวิทในครั้งนี้ เพื่อตรวจสอบพื้นที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของทางสาธารณะ ซึ่งเป็นไหล่ทาง มีอยู่สองแปลง โดยแปลงที่หนึ่งฝั่งขวามือ มีขนาดพื้นที่ลึก ยี่สิบห้าจุดสามศูนย์ เมตร กว้าง สิบห้าจุดสามห้า เมตร ส่วนแปลงที่สองฝั่งซ้ายมือ มีขนาดพื้นที่ลึก สิบหกจุดห้าศูนย์ เมตร กว้าง เจ็ด เมตร ทั้งนี้จากการลงพื้นที่ตรวจสอบ พบว่าการปลูกสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำที่สาธารณะบริเวณแปลงที่หนึ่ง โดยเบื้องต้นนั้นได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ที่รุกล้ำให้ดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไป ซึ่งทางผู้รุกล้ำก็เข้าใจและยินยอมที่จะทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออก แต่หากไม่ดำเนินการรื้อถอนตามที่ตกลง เมืองพัทยาก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ซึ่งหลังจากนี้จะนำเรื่องดังกล่าวเข้าหารือในสภาเมืองพัทยา ว่าจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนส่วนรวมได้อย่างไรต่อไป
ครับผม
ท่านรองคะหลังจากคุยกับ คนที่มีการรุกล้ำเนี่ยค่ะเขายินยอมที่จะรื้อถอนให้กับเราแล้วเราได้มีการกำหนดเรื่องของระยะเวลาไหมคะ
ครับก็ในเบื้องต้นได้คุยกันทางโทรศัพท์เนี่ยก็เขาก็บอกว่าจะรับปากว่าจะรื้อแต่ว่าเขาเพียงแต่ว่าเขาเข้าไปขอพบอีกทีหนึ่งในอาทิตย์หน้านะครับก็คงจะเป็นการพูดคุยให้จบสิ้นไปเลยว่ารื้อหรือไม่รื้ออย่างไรหรือยังไงนะครับผม
หาก คนที่มีการลุกล้ำดื้อแพ่งไม่ยอมรื้อถอนออกเมืองพัทยาจะมีการดำเนินการตามกฎหมายยังไงต่อไปอะคะ
คือเรายังยังไม่อยากให้ถึงตรงนั้นนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าคุยกันเบื้องต้นเนี่ยเขาก็เป็นเขาก็ไม่ได้ดื้อดึงอะไรนะเขาก็เขาเขาก็ยอมรื้อนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีการไม่รื้อจริงๆก็ต้องดำเนินตามกฎหมายตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับผม
ในส่วนของเรามีการ deadline เรื่องของการเอาคืนพื้นที่ตรงนี้ไหมคะว่าเราจะกำหนดการเอาคืนได้ประมาณเมื่อไหร่ยังไง
ก็หลังจากที่เราเจรจากับเจ้าของที่ คนที่ลุกล้ำตรงนี้นะครับก่อนในอาทิตย์หน้าเนี่ยถึงจะได้คำตอบว่า จะรื้อเมื่อไหร่จะทำยังไงนะครับส่วนตรงบริเวณแถวนี้นี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเป็นเพิงธรรมดานะครับผมครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy